สวัสดีครับ ผมช่างสามหัดซ่อม เดี๋ยววันนี้ผมจะพามาหัดซ่อมทีวี Samsung 43 นิ้วนะครับ อาการเสียของเครื่องนี้นะครับเสียบปลั๊กแล้วก็เหมือนมีเสียงดังปึ้งขึ้นนะครับวนไปวนมาแต่ไม่มีภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองไปตรวจเช็คกันดูครับว่าอาการเสียบปลั๊กแล้วไม่มีภาพมีเสียงดังขึ้นมาวนไปวนมาอะไรมันเสียครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับผม แกะฝาหลังออกมาก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ Samsung 43 นิ้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแผง power supply ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นแผงเมนบอร์ดนะครับ ตัวนี้นะ อันนี้ก็เป็นลำโพงแล้วก็มีจอภาพก็มีแค่นี้นะครับ ข้างในก็มีแค่นี้ เดี๋ยวเราลองเสียบปลั๊กดูครับ อาการติดดับติดดับนะครับหลอด แอล อี ดี ติดขึ้นมาแล้วก็ดับไปนะครับ หลอด แอล อี ดี ติดขึ้นมาแล้วก็ดับไปนะ สังเกตตามรูนี้ครับ ก็ได้ยินเสียงดังชึ้งขึ้นมานะครับ มีเสียงดังชึ้งขึ้นมา สักพักเดี๋ยวมันก็จะติดขึ้นมาใหม่นะครับ สักพักก็จะติดขึ้นมาใหม่ เห็นไหมหลอด แอล อี ดี ติดขึ้นมาใหม่แล้วก็ดับไปนะครับ อาการนี้เราต้องแยกหาตัวเสียก่อนนะครับ อาจจะอาการแบบนี้อาจจะ power supply เสียก็ได้ หลอด แอล อี ดี เสียก็ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นเมนบอร์ดเสียก็ได้ หรือว่า จอภาพเสียก็ได้นะครับ แต่เราก็ต้องแยกหาตัวเสียก่อนนะครับเบื้องต้นนะครับ ก็ให้เราถอด ถอดตัวนี้ออกก่อนนะครับซ็อกเก็ตตัวนี้นะ ถอดออกเลยนะครับ เพื่อจะเพื่อเราจะแยกว่า power supply และก็หลอด แอล อี ดี มีปัญหาไหมครับตัวนี้นะ พอเราถอดสายตัวนี้ออกมาแล้วก็หลอด แอล อี ดี ติดนะครับ แสดงว่า power supply กับหลอด แอล อี ดี ในนี้นะครับ ดีอยู่นะครับ ไม่เสียนะครับ ต่อไปเราก็ต้องแยกดูนะครับว่ามันเป็นกับเพราะบอร์ดเสียหรือเปล่านะครับ ตัวนี้นะบอร์ดมันโหลดไฟหรือเปล่ามันถึงเป็นอาการติดดับติดดับนะครับ ตัวนี้นะ อ่าเดี๋ยวผมก็จะ ลอยสายแพรตัวนี้ดูนะครับ ลอยสายแพรแล้วก็จะลองเสียบปลั๊กดูนะครับว่าหลอด แอล อี ดี มันจะติดขึ้นมาไหม อ่าแล้วลองลองดูก่อนนะครับอ่ะเสียบปลั๊กลองดู อ่าหลอด แอล อี ดี ติดขึ้นมา ติดขึ้นมาแล้วก็ดับนะ ติดขึ้นมาแล้วแล้วดับ อ่า ลองดูว่า ได้ยินเสียงชึ้งขึ้นมาหลอด แอล อี ดี ก็ติดขึ้นมานะครับ หลอด แอล อี ดี ติดขึ้นมาไม่ดับนะคราวนี้นะติดเลย แสดงว่าบอร์ดดีนะครับ บอร์ดดี อืมบอร์ดดีเดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อนนะครับ แสดงว่า power supply หลอด แอล อี ดี แล้วก็เมนบอร์ดยังดีอยู่นะครับ ไม่เสีย ไม่เสียนะ อ่า ต่อไปเราก็ต้องมาแยก ต่อไปก็เหลือแค่จอนะครับ จอภาพ จอภาพมันก็จะมีอยู่สองฝั่งนะ อ่า ฝั่งขวาฝั่งซ้ายนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาแยกดูว่าฝั่งไหนมันเสียนะครับ ตัวนี้นะ อ่า โดยให้เราลอยสายแพรดูนะครับ สายแพรตัวนี้นะ อ่า สายแพรตัวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวปลดสายแพรตัวนี้ออกมา ถ้าปลดสายแพรตัวนี้ออกมาแล้วนะครับ ถ้าเปิดขึ้นมาฝั่งนี้มีภาพขึ้นมานะครับ แสดงว่าจอภาพฝั่งนี้นะครับ อ่า โหลดไฟอยู่นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊กดูนะครับ อ่า ลองเสียบปลั๊กดู เสียบปลั๊กแล้วหลอด แอล อี ดี ติดดับขึ้นมา ลองดูว่าหลอดตัวนี้มันจะติดขึ้นมาไหมได้ยินเสียงชึ้ง อ่าหลอดติดขึ้นมาดูว่าหลอดจะดับไหมถ้าหลอดไม่ดับเดี๋ยวมาดูหน้าจอกันครับ เดี๋ยวเรามาดูหน้าจอว่ามันจะมีภาพขึ้นมาไหม อ๋อปรากฏว่า ดูฝั่งนี้นะครับ ดูฝั่งนี้จะ มีภาพขึ้นมาไหม ฝั่งนี้จะเป็นยังไงอ๋อฝั่งนี้มีภาพขึ้นมานะครับเห็นไหมตัวนี้นะ แสดงว่าจอฝั่งที่เราลอยออกนะ เสียอยู่นะครับโหลดโหลดไฟอยู่เดี๋ยวเราจะมาทำการซ่อมนะครับว่าเราจะสามารถซ่อมได้ไหมจอฝั่งนี้นะครับฝั่งขวานี่โหลดไฟนะครับอ่าที่เราลอยสายแพออกเดี๋ยวเราจะมาตรวจซ่อมกันครับว่าจะสามารถซ่อมได้ไหมครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณตำราซ่อมจอขั้นเทพของอาจารย์สำราญชนบุตรด้วยนะครับที่ได้เขียนตำราดีๆออกมาให้ช่างได้ทำมาหากินนะครับถ้าใครอยู่คนเดียวปิดงานไม่ได้ไม่รู้จะปรึกษาใครครับไม่มีข้อมูลซ่อมจอนะครับก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลซ่อมจอหรือตำราซ่อมจอขั้นเทพจากอาจารย์สำราญชนบุตรได้นะครับ ติดต่อตามโปรไฟล์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองซ่อมจอนะครับสิ่งที่เราต้องมาซ่อมนะครับคือสัญญาณตัวนี้นะครับ อยู่ที่มุมจอตรงนี้นะ สิ่งที่เราจะมายุ่งด้วยก็คือพวก ซี เค วี นะครับอ่า ซี เค วี ซี เค วี หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แล้วก็อ่า ไฟ วี เอส หนึ่ง แล้วก็ เอส ที หนึ่ง แล้วก็ อ่า แอล ซี ศูนย์ หนึ่ง แอล ซี ศูนย์ สอง นะครับสิ่งที่เราจะต้องมาทำการตรวจซ่อมนะครับอ่าว่า ไฟจุดไหนนะครับ ที่มันช็อต โหลดจออยู่นะครับตัวนี้นะเราก็ต้องมาทำการยกเลิกหรือว่าคัดหรือว่าตัด ไฟดูครับว่าตัวไหนที่มันโหลดไฟอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปทำการตรวจซ่อมกันดูครับ มาดูครับสิ่งที่ผมแก้ไขนะครับตัวนี้นะตัวนี้ผมลอง ตัดหรือว่ายก R ของ ซี เค วี หนึ่งถึงแปด ออกแล้วก็ไม่เสียนะครับตรงนี้ถ้าไม่เสียเราก็ต้องต่อคืนนะครับ ต่อคืนแล้วก็ ซี แอล หนึ่ง ซี แอล สอง ตัวนี้ก็ลองยก R ดูแล้วก็ไม่เสียนะครับ ตัวนี้โชคดีนะครับตัวนี้เสียแค่ ไฟตัวเดียวนะครับที่มันช็อตโหลดไฟอยู่นะครับคือไฟ เอส ที นะครับต้อง สิ่งที่ผมแก้ไขคือลอย R ตรงนี้ออกนะครับแล้วก็ตัด วงจรตรงนี้ที่ไปหาจอออกนะครับตัวนี้นะ ก็สามารถใช้งานได้นะครับ หลักการซ่อมก็ แนวทางเดียวกันนะครับแต่เราก็ต้องลองดู ลองมา เช็คหรือว่ายก เส้นทางต่างๆของ คำสั่งของพวก ซี เค วี ลองดูก่อนนะครับว่าตัวไหนเสียแต่ละเครื่องมันเสียไม่เหมือนกันนะครับ แต่ละเครื่องมันเสียไม่เหมือนกันแต่แนวทางหลักการซ่อมก็เหมือนกันครับเดี๋ยวเราไปดูภาพกันครับว่าซ่อมแล้วจะเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวผมจะลองเสียบปลั๊ก ไฟดูภาพกันนะครับว่า ตัวนี้ เมื่อเราแก้ไขเสร็จแล้ว ภาพจะเป็นยังไงครับมาดูภาพกันครับผม ครับ ภาพก็ออกมาสวยงามดีนะครับตัวนี้นะ ใช้งานได้ออกมาสวยงามดี แต่ละเครื่องก็ซ่อมหลักการเดียวกันแต่เสียไม่เหมือนกันนะครับอาจจะเสียหลายตัว ตัวนี้โชคดีอาจจะเสียน้อยนะครับ แต่ก็สามารถแก้ไขได้ครับ ถ้าใครยังไม่มีข้อมูลซ่อมจอของอาจารย์สำราญชนะบุตรนะครับก็สามารถติดต่อสอบถาม อาจารย์สำราญชนะบุตรได้นะครับถ้าใครอยากซ่อมจอแบบเป็นมืออาชีพนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามตำราซ่อมจอขั้นเทพจากอาจารย์สำราญชนะบุตรได้เลยนะครับ ตามโปรไฟล์ที่ขึ้นไว้ให้นะครับ ผมช่างสามหัดซ่อมขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
นัด ขณะที่ทีมชาติจีนครับมีบรังโก อีวานโควิชครับจากโครเอเชียเป็นหัวหน้าโค้ช ส่วนนักเตะแรงทีมชาติสามคน คือทางแต่อัสลานี่นะฮะที่เคยเจอกับเรานะครับเป็นเจียงกวงไทยอ๋อนี่คือชื่อจีนขาวไทยนะและเรานี่นะนักเตะกองหลัง